สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยทุกสีเสื้อนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นพิเศษจริงๆที่โอกาสได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าผมเนี่ยเป็น FC ท่านมาตลอดนะครับอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะครับนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีนะครับสวัสดีครับอาจารย์ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเป็น FC อาจารย์ไพศาลมาโดยตลอดนะฮะหลายปีที่ผ่านมาอ่านข้อเขียนแล้วก็อ่านสัมภาษณ์
ครับขอบคุณมาก
<laughs> อาจารย์ขอถามเรื่องพลเอกประยุทธ์หน่อยครับมันมีโซเชียลที่โพสต์ด่าเรื่องสตง.แล้วบอกว่าตึกถล่มเนี่ยต้องโทษลุงตู่คนเดียวนะฮะต้องโทษประยุทธ์จันทร์โอชา อาจารย์ไพศาลคิดว่าเรื่องนี้มันถูกต้องหรือคะ
เพราะว่ามันไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมแก่ท่านพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนอื่นต้องรู้จักว่าสตง.เป็นใครก่อนนะครับสตง.นี่หรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเขาไม่ขึ้นกับรัฐบาลนะครับเขาขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือที่เรียกว่าคตง.รัฐบาลไปทำอะไรเขาไม่ได้นะครับทีนี้เมื่อเขาได้รับจัดสรรงบประมาณไปสร้างอาคารแล้วเนี่ยการบริหารจัดการนี่เป็นอำนาจของคตง.ในการกำกับควบคุมดูแลโดยสตง.นี่เป็นหน่วยงานปฏิบัติการ รัฐบาลไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่มีอำนาจหน้าที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวใดๆเลยครับ และที่สำคัญรัฐบาลไม่มีกล้าไปแย้มกับเขาหรอกครับหงอกอครับเจอสตง.รัฐบาลหงอกอเลยเพราะที่ไปด่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมถึงบอกมันไม่แฟร์ไงครับ ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับท่านหลายเรื่องนะครับแต่เรื่องนี้ไปด่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมว่าไม่แฟร์กับท่านเพราะหนึ่งท่านอยู่ในฝั่งรัฐบาลท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้งบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างรายนี้เลยนะครับมันไปด่าท่านผิดตัวเนี่ยมันก็ไม่แฟร์นี่นอกจากไม่แฟร์แล้วมันเสียหายครับมันเสียหายยังไง คือการไปด่าคนเปลือกไปหมดนะครับไม่รู้ผิดรู้ถูกเนี่ยผลแท้จริงคือการช่วยเหลือคนทำผิดตัวจริงให้ไม่ต้องรับโทษหรือพ้นผิดไปนะครับอย่างวันนี้เนี่ยถามกันหน่อยแต่ว่ารู้กันหรือยังว่าใครเป็นผู้ก่อสร้างอาคารนี้ตัวจริง
ใครครับ
ไม่รู้ใช่ไหมครับเมื่อไม่รู้เนี่ยเราไปด่าไปหมดแล้วก็จังจิกหัวด่าจีนไอ้จีนก็ ไอ้บริษัทจีนที่ถูกด่าเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นคู่สัญญาและมันไม่ได้เป็นผู้รับเหมาด้วยนะครับ บริษัทจีนนี่ชื่อเลนเวย์ไชน่าเลนเวย์20นะครับ
ครับ
เขาไม่ได้เป็นคู่สัญญากับรัฐบาลกับสตง.ด้วยนะครับ บริษัทนี้เป็นจอยเวนเจอร์หรือห้างหุ้นส่วนสามัญชนิดพิเศษ ร่วมกับบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับสองอันนี้จับมือเข้าร่วมกันเป็นห้างหุ้นส่วนกันและจอยเวนเจอร์นี่แหละไปทำสัญญา รับเหมาก่อสร้างอาคารรายนี้ ทีนี้เมื่อเขาไปรับเหมาสร้างอาคารรายนี้แล้วเนี่ยเขาจึงเป็นคู่สัญญา จึงไม่ใช่ทั้งบริษัทจีนและไม่ใช่ทั้งอิตาเลียนไทยแต่เป็นนิติบุคคลนั้นใหม่ขึ้นมาเรียกว่าจอยเวนเจอร์อิตาเลียนไทยกับ chinarailway นะครับไอ้นี่เป็นผู้รับเหมาทีนี้เมื่อเขาได้สัญญามาแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อต้องพิจารณาต่อไปว่าเขาเป็นผู้ทำการก่อสร้างเองหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีหลายกรณีนะครับที่ผู้รับเหมาได้สัญญามาแล้วเนี่ยไม่เป็นผู้ก่อสร้างเองแต่เอางานเนี่ยไปจ้างเหมาช่วงให้ผู้รับเหมารายอื่น ซึ่งรายนี้นะครับก็มีข่าวที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียตอนนี้เป็นการแพร่หลายนะครับ
อ๋อ
ว่าจอยเวนเจอร์เมื่อได้งานมาแล้วไม่ได้ลงมือก่อสร้างเองหรอกครับเอางานนี้ไปจ้างเหมาช่วง
ไม่เข้าใจ
และผู้รับเหมาช่วงได้งานแล้วก็ไปจ้างช่วงต่อกันถึง5ช่วงนะครับ มันจึงทำให้เงินค่าก่อสร้างนี่เหลือน้อยมากเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจึงตั้งคำถามนะครับว่ารู้กันหรือยังว่าใครเป็นผู้รับเหมาตัวจริงใครเป็นผู้ก่อสร้างตัวจริงนะครับ
เฮ้ย
ที่ความผิดในทางอาญาเนี่ยมันผู้รับผิดก็คือผู้กระทำคนที่ไม่กระทำไม่ต้องรับผิดนะครับการที่อาคารถล่มลงมาเนี่ยคนที่ต้องรับผิดทางอาญาเนี่ยคือผู้รับเหมา คนที่ทำการก่อสร้าง ไอ้คนที่ไม่ได้ทำการก่อสร้างไม่ต้องรับผิดทางอาญาแต่อาจต้องรับผิดในทางแพ่งถ้าหากว่ามีข้อสัญญาหรือมีข้อกฎหมายที่ให้ต้องรับผิดนะครับอย่างเช่นสัญญาห้ามเอางานไปรับเหมาช่วงเนี่ยหรือแล้วเอางานไปรับเหมาช่วงอย่างเนี้ย การเอางานไปรับเหมาช่วงก็ผิดสัญญานะครับ หรือในกรณีที่ไปให้รับเหมาช่วงแล้วมีข้อตกลงว่า
ครับ
ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไอ้ผู้ให้รับเหมาช่วงต้องรับผิดชอบร่วมด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องรับผิดชอบ แต่เป็นความรับผิดชอบทางแพ่งนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราไปจิกหัวด่าจีนและตั้งเรื่องดำเนินคดีกับบริษัทจีนด้วยถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้างนะครับคดีนี้แพ้ครับ ในสุดศาลก็ไม่มีทางเอาโทษได้เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด แล้วมันทำอะไรมันทำให้เกิดผลคือไอ้คนที่ทำความผิดตัวจริงเนี่ยลอยนวลถูกไหมครับ เพราะเรื่องนี้ต้องตั้งสติกันให้ดีวันนี้กำลังหลงทางและหลงทางไปในทางช่วยคนผิดให้ไม่ต้องรับผิดและไปดำเนินคดีใส่ความให้กับคนที่ไม่ได้ทำผิด และอย่างนี้มันจะยุติธรรมที่ไหนในบ้านเมืองและวันนี้ไปด่าเปลือกมาถึงพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ได้เกี่ยวท่านอยู่ในฝากรัฐบาลนั่นไม่ได้อยู่ในฝากองค์กรอิสระและที่สำคัญนะครับถ้าเป็นงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วเนี่ยพวกหน่วยงานรัฐบาลไม่กล้ามาแย้มหรอกครับกลัวหงอกอ เพราะเขาเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจตรวจสอบรัฐบาล เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐไม่กล้ามายุ่งกับเขาหรอกเพราะแล้วเขาเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญรัฐบาลไปยุ่งเขาไม่ได้ เมื่อเขาได้งบแล้วเขาไปบริหารจัดการกันเองนะครับอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมดูแลของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพราะเรื่องนี้เนี่ยต้องไปเพ่งมองเอาที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินจึงยังไม่ผิดตัวนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองต้องไปหาความจริงให้ได้ว่าใครเป็นผู้ทำการก่อสร้างรายนี้ตัวจริง
ครับ
เพื่อจะได้ให้ต้องรับผิดชอบ ไม่ฉะนั้นก็จะหลงคนไปดำเนินคดีคนที่เขาไม่ได้รับผิดและในสุดคนผิดก็ลอยนวล
สุดท้ายแล้วก็คือว่าอิตาเลียนไทยกับ China Railway 10เนี่ย รอด คนที่ต้องรับผิดชอบทางอาญาก็คือคนที่รับเหมาช่วงสุดท้ายเป็นคนสุดท้ายที่เป็นคนทำ
ใช่ครับคือต้องหาความจริงให้ได้ว่าใครเป็นผู้ก่อสร้างรายนี้ตัวจริง ไม่ใช่ไปถือเอาสัญญาว่า ไอ้จอยเวนเจอร์รับผิดชอบไอ้จอยเวนเจอร์เขาเป็นผู้รับเหมาก็รับผิดทางแพ่งไปนะครับเพราะฉะนั้นแต่เขาทำการก่อสร้างเองเขาก็ต้องรับผิดทางอาญาทีนี้ยิ่งไอ้บริษัทไชน่าเรนเวย์เนี่ยมันเป็นจอยเวนเจอร์ในอิตาเลียนไทยกับไชน่าเรนเวย์เท่านั้นเอง เขาจะไม่ต้องรับผิดเลยเว้นแต่ว่าเขาทำการก่อสร้างเองซึ่งผมต้องท้วงติงไงบอกว่าตั้งสติกันให้ดีนะครับไปหาความจริงให้ได้ก่อนว่า ใครเป็นผู้ก่อสร้างรายนี้ตัวจริงวันนี้ตึกถล่มมา 4-5 สัปดาห์แล้วนะครับและยังไม่รู้อีกเลยว่าใครเป็นคนก่อสร้างรายนี้ไม่สังเกตบ้างนะครับว่าไอ้ไชน่าเรนเวย์เนี่ยออฟฟิศมันเนี่ยเหมือนกับตู้คอนเทนเนอร์ และไม่มีพนักงานเลยมีอยู่4คนถูกจับไปแล้ว แล้วก็ไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรสักชิ้นหนึ่งมันจะไปก่อสร้างไอ้งานก่อสร้าง 2,000 กว่าล้านได้ยังไงไอ้สภาพก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้างทีนี้ใครก่อสร้างล่ะครับทำไมคนที่มีอำนาจหน้าที่เรื่องนี้ไม่ไปแสวงหาคนก่อสร้างที่ตัวจริงซึ่งมันไม่ยากครับ
โอเคครับอาจารย์ทีนี้ต้องกลับมาถามว่าแล้วที่อาจารย์บอกว่า China Railway เนี่ยมันแค่บริษัทที่มันไม่ควรจะเป็นบริษัทที่ก่อสร้างได้เนี่ยมันอยู่ในโกดังเล็กๆเนี่ย มันเอาผิดกับใครอะฮะที่ทำไมอยู่ๆเนี่ยบริษัท China Railway เนี่ยถึงมาเป็นคู่สัญญา Joint Venture กับบริษัทอิตาเลียนไทยได้อันนี้ต้องเอาผิดกับใครทำไมถึงมี China Railway มาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับ
ต้องไปเอาผิดในทางแพ่งกับคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับ ว่าคุณทำในคณะกรรมการคือการว่าจ้างเนี่ยเป็นอยู่ในหน้าที่ของคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับไม่เกี่ยวกับรัฐบาลอีกไอ้คณะนี้เป็นผู้รับผิดชอบในการประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้างหาผู้รับเหมามาซึ่งเขาต้องตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติแต่ว่าเขาบอกเขาเชื่ออิตาเลียนไทยเพราะอิตาเลียนไทยเป็นหนึ่งในห้าเสือก่อสร้างของไทย และเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยก็มีเหตุผลที่เขาจะพูดได้ว่าเขาที่เขาได้ชนะประมูลเนี่ยเพราะว่าเขาเชื่อถือในอิตาเลียนไทยก็ทำได้ และไอ้สัตว์เชน่าเลเวเนี่ยมันก็เป็นแค่หุ้นส่วนนั้นหนึ่งใน จอยเวนเจอร์นี้เท่านั้นเอง
ครับงั้นถามอาจารย์อีกคำถามหนึ่งว่าบริษัท อิตาเลียนไทยบริษัทที่ออกจะร่ำรวยแล้วก็เป็น1 ใน 5เนี่ยทำไมเขาต้องไปร่วมมือกับบริษัท China Railway ด้วยอะครับมันมีเหตุผลอะไรอะ
คือระบบการก่อสร้างประเทศไทยมันเป็นระบบที่เอื้อเฟื้อต่อการทุจริตนะครับ คือ วันนี้มันก็รู้กันว่าในวงการก่อสร้างมี5เสือ คือ5ผู้รับเหมารายใหญ่ ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ5เสือเนี่ยเป็นของนักการเมืองที่สังกัดพรรคการเมืองทั้งสิ้น มีแต่อิตาเลียนไทยบริษัทเดียวที่ไม่เป็นของพรรคการเมืองและไม่เป็นนักการเมืองนะครับ แต่เขาเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะไอ้ห้าเสือเหล่านี้ มันก็รับงานก่อสร้างจากรัฐบาลมาปีปีนึงเป็นหลายแสนล้านนะครับพอรับมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็เกินกำลังที่มันจะทำได้มันก็ทำไม่ไหว มันก็ต้องการหาคนมาช่วย ทีนี้ในขณะเดียวกันไอ้บริษัทต่างชาติเนี่ยมันก็อยากจะมาประมูลงานในประเทศไทยเหมือนกันเพราะเขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สามารถมาประมูลงานได้แต่ระบบการระเบียบของเราเนี่ย ถ้าต่างชาติจะมาประมูลงานนะครับหนึ่งคุณต้องขออนุญาตทำงานในฐานะที่คุณเป็นคนต่างด้าว สองกำหนดราคาว่าถ้าขอราคาของคนต่างชาตินะครับ ต้องต่ำกว่าของผู้รับเหมาไทยเกิน 30% จึงจะถือว่าได้รับราคาประมูลเพราะฉะนั้นบริษัทต่างชาติถ้าจะเข้ามาประมูลแข่งเนี่ย ก็ต้องเสนอราคาต่ำกว่าผู้รับเหมาไทยเนี่ย 30% มันก็เจ๊งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ก็จูงใจให้พวกนี้แทนที่จะต้องประมูลต่ำกว่า 30% เนี่ยก็เอาเงินไปซื้องานหรือไปจ่ายค่าหัวคิวให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยสัก 15% ดีกว่าก็ยังเหลือตั้ง 15% เพราะระบบของมันเนี่ยมันบังคับให้ผู้รับเหมาไทยเนี่ยรับงานต่อไปไม่ไหวแล้ว เนี่ยต่างชาติจะมารับเหมางานก็ไม่ได้ เลยทำให้ก็เกิดการฮั้วกันนะครับก็โดยการให้เกิดระบบที่เรียกว่า joint venture กันไอ้บริษัทรับเหมาไทยมีคุณสมบัติแต่ว่างานล้นมือทำไม่ไหว ไอ้บริษัทต่างชาติมาทำไม่ได้เพราะขาดคุณสมบัติหรือถ้าจะประมูลก็ต้องราคาต่ำมากเพราะไอ้สองนี้เลยมาจับมือกัน joint venture กันแล้วก็ใช้ joint venture นี่นะครับประมูลงานก็ได้มาเพราะไอ้คนที่ติดต่อเนี่ยจึงเป็นพวกฝั่งไทยครับเพราะเนี่ยเมื่อการติดต่องานแบบนี้มันก็ต้องมีค่าใต้โต๊ะถูกไหมครับจะค่าใต้โต๊ะเท่าไหร่ไม่รู้แหละก็ต้องมีเพราะฉะนั้นทันทีที่บริษัทจอยเวนเจอร์ได้งานเนี่ย มันก็ต้องจ่ายค่าหัวคิวรอบแรกแล้ว ทีนี้บริษัทจอยเวนเจอร์นี่นะครับ ไอ้บริษัทยักษ์ไอ้ห้าเสือเนี่ยมันก็ไม่มีปัญญาทำมันก็ให้ภาระในการสร้างเนี่ยเป็นบริษัทต่างชาติ เนี่ยบริษัทต่างชาติเนี่ยมันทำงานแล้วเนี่ยมันต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ว่าจะทำงานรับงานส่งงานได้ปกติหรือเปล่าซึ่งมันก็มีปัญหาอีก มันก็จะมีอะไรมีไอ้ผู้รับเหมาช่วงที่มีอิทธิพลในเมืองไทยเนี่ยไปเสนอว่าผมขอรับเหมาช่วงคุณละกัน และผมรับผิดชอบในการส่งงานให้เขารับงานและคุณไม่ต้องมีปัญหาไอ้พวกนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ยก็หักค่าหัวคิวจำนวนหนึ่งก็เอางานไปช่วงให้ไอ้บริษัทช่วงที่สองแล้วมันก็ช่วงไปช่วงที่สามช่วงที่สี่ช่วงที่ห้าเนี่ยนี่คือความฉิบหายของระบบก่อสร้างของประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่เห็นหรอกครับแผ่นดินไหวคราวนี้เนี่ยที่มีตึกตั้งเสียหายเนี่ย50 กว่าตึกเนี่ยเป็นของเอกชนหรือว่าของรัฐนะครับของรัฐทั้งนั้นนั่นมันแสดงว่าไอ้ระบบการก่อสร้างที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ในภาครัฐ ไม่ได้อยู่ในภาคเอกชน ซึ่ง วันนี้ การแผ่นดินไหวผ่านมาตั้ง5 สัปดาห์แล้วนะครับมีการตรวจสอบอาคารต่างๆมากมายก็ปรากฏว่าของเอกชนไม่เสียหายโดยทั่วไปไม่เสียหายที่เสียหายนี่เป็นภาครัฐ มีการสั่งระงับการใช้งานไปแล้ว50 กว่าตึกนะครับและยังมีปัญหากันอยู่เยอะแยะเพราะฉะนั้นการแผ่นดินไหวคราวนี้นะครับ มันทำให้ไหวไปถึงกระบวนการคอร์รัปชันยั้งใหญ่ในวงการก่อสร้างไทยด้วยเพราะจึงควรเป็นโอกาสดีที่จะได้ชำระสะสาง และไอ้กระบวนการก่อสร้างภาครัฐให้บริสุทธิ์สักทีหนึ่งแต่วันนี้พวกนี้ก็ไหวทันนะครับต้องให้มันสับสนให้มันวุ่นวายให้มันชิบหายกันตรวจสอบไม่ได้ตอนที่จะไปเอาหาคนผิดนะครับไปเอาคนถูกให้เป็นผิดเพื่อมันจะได้หลุดคดีไปเอาผิดใครไม่ได้วันนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับการที่ดำเนินคดีกับไอ้บริษัทจีนตัวนี้เป็นกระบวนการช่วยเหลือคนผิดไม่ให้ต้องรับโทษเพราะไอ้คนไม่ผิดพอขึ้นถึงศาลศาลก็ต้องปล่อยอยู่ดีเพราะความฉิบหายก็บังเกิดขึ้นแก่กระบวนการยุติธรรมของประเทศและทำให้กระบวนการทุจริตในกระบวนการก่อสร้างภาครัฐเนี่ยไม่มีทางได้รับการแก้ไขแผ่นดินไหวครั้งนี้แล้วถ้ายังแก้ไขไม่ได้นะครับประเทศไทยจะฉิบหายต่อไปข้างหน้าอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้
50ตึกที่ตอนนี้ที่มันพบปัญหานี้มันจะจบยังไงอะครับอาจารย์ครับ
คือเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นนะครับอาคารพวกนี้ก็ถูกต้องซ่อมแซมหรือหยุดการใช้สอยนะครับและก็อาจจะเกิดอันตรายมากบางตึกก็เอียงอยู่ไม่เห็นเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับทำอย่างไรจึงจะใช้อาคารนั้นได้เหมือนเดิมนี่เป็นปัญหาข้อแรก ปัญหาข้อที่สองจะมีการตรวจสอบไหมว่าที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันโกงก่อสร้าง และใครต้องรับผิดบ้างผมเชื่อไม่มี50ตึกนี้ไม่มีการสอบสวนแล้วครับ เพราะระบบราชการมันเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันในการที่จะปกป้องคุ้มครองคนผิดให้ไม่ต้องรับผิดไม่เห็นหรอครับอย่างกรณีอาคารสตงถล่มเนี่ยเพราะไอ้การที่จิกหัวด่าจีนเนี่ยครับคือกระบวนการช่วยเหลือคนผิดไม่ให้ต้องรับผิดและไปป้ายผิดให้บริษัทจีนซึ่งพอถึงขึ้นศาลนะครับศาลท่านไม่เอาโทษหรอกครับถ้าในเมื่อเขาไม่ได้กระทำความผิดศาลจะไปลงโทษเขาได้ไงก็ต้องปล่อยถึงตอนนั้นศาลก็ปล่อยไอ้บริษัทจีนไอ้คนผิดก็เรื่องเงียบหายไปความชิบหายในระบบก่อสร้างไทยก็ยังอยู่ต่อไปนิรันดรนะครับ เพราะแผ่นดินไหวคราวนี้คนตายเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ให้บริสุทธิ์สะอาดขึ้นมาเราหวังว่าเลือดคนตายครั้งนี้ มันจะชำระล้างระบบการก่อสร้างในวงภาครัฐเนี่ยให้บริสุทธิ์เสียทีหนึ่งรักษาผลประโยชน์บ้านเมืองให้ดีขึ้นเสียทีหนึ่งได้ไหมหรือจะช่วยกันกลบช่วยกันปิดช่วยกันบิดเบือนกันอย่างนี้ต่อไป มันกระบวนการด่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือกระบวนการที่
อาจารย์ครับ
อยู่ในบิดเบือนนี่กระบวนการหนึ่งนะครับ
อ๋ออาจารย์ครับ ตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ถ้าให้มีการโหวตเนี่ยเขามั่นใจว่าคนของสตงเนี่ยต้องคอร์รัปชันผู้บริหารของสตงต้องคอร์รัปชันตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีการเอาผิดหรือสางจะไปถึง ผู้บริหารของสตงเลยอะครับมันจะยังไงดีอะครับ
ก็ไม่มีการแตะต้องเลยแหมกลับไปเล่นบริษัทจีนใช่ไหมผมถึงบอกว่านี่คือการบิดเบือนเพื่อปกปิดช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ให้ต้องรับโทษและเอาคดีไปยัดใส่ไอ้คนที่ไม่ต้องรับผิดเช่นสมมติบริษัทจีนนี้เกิดเขาไม่ได้เป็นคนก่อสร้างนะครับพอขึ้นศาลศาลก็ปล่อยไอ้บริษัทจีนก็ลอยนวลต่อไปเพราะเขาไม่ได้ทำผิดส่วนไอ้คนทำผิดก็ไม่ถูกฟ้องคดีมันก็ลอยนวลกันต่อไปเพราะกระบวนการที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนจับตาสังเกตนะครับว่ามันเป็นกระบวนการช่วยเหลือคนผิดไม่ต้องรับโทษไม่เห็นเลยครับวันนี้มีการสืบสาวไหมว่าใครเป็นผู้ก่อสร้างอะไรนี้ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องไม่มีใครกล้าไปไม่มีใครไปตรวจไปสอบเลยนะครับจิกหัวด่าแต่จีนจนกระทั่งกำลังจะเกิดปัญหากระทบความสัมพันธ์ไทยจีนไปแล้ว
เป็นไปได้ไหมฮะว่าบริษัทที่รับช่วงคนสุดท้ายที่เป็นคนสร้างเนี่ยอาจจะมีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างแห่งนั้น
แน่นอนครับมันย่อมเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะมันต้องหาตัวให้ได้ก่อนจึงจะรู้ว่าสายสนคนในมันมาเส้นไหนสายไหนเพราะเมืองไทยนี่มันมีหลายเส้นหลายสายนะครับ วงการก่อสร้างก็จะมี5ยักษ์ใหญ่เลย5เสือเนี่ยมันแต่ละเสือเนี่ยมันก็มีภูมิหลังทางการเมืองทั้งนั้นไอ้บริษัทรับเหมาช่วงมันก็ต้องมีเบื้องหลังทางการเมืองอยู่ทั้งนั้นแต่ถ้าเราไม่รู้เป็นใครเราก็พูดส่งเดชไปอีกเหมือนกันนะครับ
ครับใครจะเป็นเจ้าภาพในการหาคนผิดอะฮะอาจารย์ DSI เหรอครับ
ก็ตอนนี้ DSI รับของเป็นเจ้าของเรื่องก็ต้องหาอันนี้นะครับแต่ DSI ก็ต้องระวังดูด้วยดีเหมือนกันนะครับว่ามันมีการเมืองเข้าไปแทรกแซงอยู่ไม่น้อย วันนี้เนี่ยให้จับตาว่าดู DSI เนี่ยได้สอบไปที่ประเด็นว่าใครเป็นผู้ก่อสร้างหรือยังถ้าตราบใดไม่แตะประเด็นนี้นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามีกระบวนการบิดเบือนปกป้องคนผิด ยัดเยียดความผิดให้กับคนไม่ผิดนะครับซึ่งมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรและมีแต่ความเสียหายไปในภายภาคหน้า
เวลาใกล้หมดแล้วต้องถามเรื่องการเมืองนิดนึงอะฮะ อาจารย์วิเคราะห์รัฐบาลอุ๊งอิ๊งให้ฟังหน่อยสิครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะยังไงต่อไปฮะ เรือใกล้อับปางหรือยังครับ
คือตอนนี้เนี่ย ในพรรคร่วมรัฐบาลนี่นะครับมันก็ มีการไม่ลงตัวกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับและตอนนี้ในสังคมไทยไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าสองขั้วเนี่ยขัดแย้งกัน เพราะว่าอะไรกฎหมายคาสิโนคอมเพล็กซ์เนี่ย ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่รัฐบาลมุ่งมั่นหรือพรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นจะให้ผ่านให้ได้เนี่ยกลับถูกขัดขวางอย่างโจ่งแจ้ง ชนิดอะไรก็เปิดหน้าชนกันไม่ยอม ไม่ยอมงอกันอีกแล้วนะครับในสภานะครับ โดยระหว่างแกนนำใหญ่ของทั้งสองพรรคเพราะฉะนั้นเมื่อมันแตกหักกันอย่างนี้แล้วมันจะร่วมกับรัฐบาลกันได้ยังไง แล้วเปิดสภามาสมัยหน้ากฎหมายนี้จะเข้าไหมถ้าไม่เข้าสภารัฐบาลก็เสียนายกก็เสียสุนัข แต่ถ้าเข้าไปแล้วพรรคภูมิใจไทยไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคเจ้าอาจารย์ใหญ่เขากระโดงและลูกชายก็เสียสุนัขเหมือนกันเพราะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกฎหมายนี้มันผ่านออกไปไม่ได้แล้วครับยิ่งมีพรรคประชาชาติแสดงท่าทีว่าไม่เอาด้วยนะครับเพราะถ้ากฎหมายนี้เข้าสภากฎหมายนี้ก็ต้องตกไปแพ้โหวต ถ้าแพ้โหวตเนี่ยกฎหมายนี้เป็นกฎหมายการเงิน รัฐบาลก็มีอย่างเดียวครับต้องลาออกหรือไม่ก็ยุบสภามีสองทางเท่านั้นแหละเพราะเขาจะปล่อยไปถึงวันนั้นไหมหรือว่าจะจัดการเสียก่อน ซึ่งผมเห็นว่าเขาน่าจะจัดการได้ในช่วงปิดสภาเนี่ยเพราะตอนนี้ข่าวเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีมันจึงหนาหูขึ้นมาแม้ว่านักการเมืองเขาตามประสาเขาก็พยายามเกลียดเสียกันนะครับเพราะนักการเมืองเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยกันเขาก็เกลียดเสียกันไป แต่ว่าถึงจุดหนึ่งเมื่อมันก็เกลียดเสียไม่ได้แต่ถ้ามันแตกหักกันอย่างนี้นะครับ มันช่วยจับตาดูให้ดีแล้วกันผมเชื่อว่าในช่วงก่อนเปิดสภาเนี่ยน่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
และปรับภูมิใจไทยออก
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะจะไปปรับเพื่อไทยออกได้ไงเขาเป็นแกนหลักของรัฐบาล และที่สำคัญเนี่ยพรรค เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องการได้กระทรวงมหาดไทยมาจัดการเพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งเมื่อมีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็จะยึดพื้นที่ได้ครึ่งประเทศก็จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่มีทางยอมรับอันนี้ได้หรอกครับเพราะเขาจะต้องหาทางป้องกันไม่ให้เหตุเกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นและต้องชิงเป็นความได้เปรียบคือครองกระทรวงมหาดไทยให้ได้ ซึ่งจะต้องดำเนินการ ในระหว่างปิดสภานี่แหละครับ
ถ้าในระหว่างปิดสภาถ้าถีบภูมิใจไทยออกเขาจะเอาลุงป้อมเข้ามาไหมครับ
คือถ้าเอาภูมิใจไทยออกนะครับเสียงรัฐบาลก็ยังมีมากกว่าอยู่นะครับยังมีมากกว่าข้างมากอยู่ประมาณ3 หรือ 5 เสียง แต่ว่ามันก็ ทำให้การที่มีเสียงมากกว่า 3-5 เสียงมันทำให้ความเชื่อมั่นน้อยลงมันเขาก็ต้องเสริมกำลังเข้ามามันจึง ตอนนี้ใครล่ะครับที่จะถูกเพ่งเล็งมากก็คือพรรคพลังประชารัฐ ก็เป็นพรรคที่ จะเข้ามาเสริมได้ก็จะทำให้รัฐบาลแข็งแกร่งอยู่ไปครบเทอมเลย และที่สำคัญเนี่ยจุดอ่อนของรัฐบาลนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ที่ไม่มีใครดูแลรับผิดชอบด้านความมั่นคงของประเทศ และประเทศวันนี้กำลังถูกท้าทายด้วยปัญหาความมั่นคง ทั้งปัญหาสงครามจากภายนอกประเทศทั้งความขัดแย้งระหว่างสองขั้วมหาอำนาจของโลกและความขัดแย้งในภูมิภาคความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านจนจะเกิดสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านวันไหนยังไม่รู้เลยนะครับไม่เห็นเลยครับชายแดนภาคใต้เนี่ยพระเณรก็ถูกยิงและเนรนาถไปเนี่ยแล้วไม่มีใครรับผิดชอบเลยสักคนสักอย่างหนึ่ง แล้วคนไทยก็เจ็บช้ำน้ำใจนะครับและจะปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงซึ่งผมเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีใครที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ และคนที่มีความชำนาญเรื่องความมั่นคงในวันนี้เนี่ย ในพรรคการเมืองทั้งหลายเราดูเลยครับมีใครบ้างก็มีพรรคพลังประชารัฐมีลุงป้อมคนเดียวแหละเพราะท่านอยู่ในอำนาจความมั่นคงเนี่ยมายาวนานที่สุดผมเคยพูดว่า
ใช่ครับ
หลังจากพลเอกชวลิตวางมือทางการเมืองไปแล้วนี่นะครับคนที่คร่ำวอดในทางความมั่นคงที่ยาวนานมากที่สุดก็คือลุงป้อมเพราะฉะนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลมีหรือที่จะไม่รู้ว่านี่คือจุดอ่อนใหญ่หลวงของรัฐบาล เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องแก้ไขจุดอ่อนตรงนี้ แล้วมันก็ลงตัวไหมครับถ้าลุงป้อมเข้ามาเนี่ย มันก็ลงตัวและที่สำคัญลุงป้อมกับคุณทักษิณเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกครับ
แสดงว่าลุงป้อมจะมาใช่ไหมครับถ้าเกิดครับถ้าคุณทักษิณเขาชวน
ก็มาครับมาครับเพราะว่าหนึ่งมันทำให้เสียงเพิ่มขึ้นแทนที่รัฐบาลจะมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านอยู่5เสียงนี่นะครับก็ได้ลุงป้อมมาก็อีกก็จะเพิ่มเป็น15เสียงเมื่อรวมไพ่ฝากอีก15เสียงก็ประมาณ30เสียงก็พอสบายอยู่ครบเทอมเลยครับ และอย่างนี้พรรคเพื่อไทยก็จะได้เป็นต่อในการเลือกตั้งครั้งหน้าทันทีเลย
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอขอบคุณอาจารย์ไพศาล ฟื้นมงคลนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไพศาลนี่ก็คมชัดทุกคำถามนะครับพูดง่ายๆคือถามคำถามไหนตอบได้ทุกคำถามนะครับแล้วก็หลายๆคนที่กำลังสงสัยอนาคตของประเทศไทยเนี่ยว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็คือถ้าถีบภูมิใจไทยแล้วก็พรรคพลังประชารัฐก็พร้อมจะเป็นพรรคอะไรพรรคเสียบพรรคสำรองนะครับลุงป้อมมาแน่เอาก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าลุงป้อมจะมาจริงๆหรือเปล่าและภูมิใจไทยจะถูกถีบจริงหรือเปล่าวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จารย์สวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ